วันที่ 13 สิงหาคม 2567 เวลา 11:45 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ซึ่งเท่ากับเวลาที่ประเทศไทย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทำเนียบประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม นางหวอถีอัน รองประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม และเจ้าหน้าที่ระดับสูงสำนักประธานาธิบดี เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ตั้งพระกรยาหารกลางวันถวาย ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 สิงหาคม 2567 เวลา 14 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมมีเลีย ฮานอย พระราชทานพระราชวโรกาส ให้คณะครูจากโรงเรียนในโครงการความร่วมมือ การพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จำนวน 4 โรง เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าและการดำเนินงาน ประกอบด้วย โรงเรียนประถมศึกษาหมดทั้งนำจังหวัดหาซาง โรงเรียนประถมศึกษาและมัธยมศึกษาหงถัง จังหวัดกวางนิน โรงเรียนประถมศึกษานินหมี จังหวัดนินบิน และโรงเรียนประถมศึกษาและมัธยมศึกษากาวเซิน ซึ่งมีโรงเรียนประถมศึกษาอีก 6 สาขา กระจายตามหมู่บ้านในตำบลกาวเซิน ได้แก่ โรงเรียนประถมศึกษาเซินฝู โรงเรียนประถมศึกษาต่ำ โรงเรียนประถมศึกษาหรั่ง โรงเรียนประถมศึกษาแลง โรงเรียนประถมศึกษาบาย และโรงเรียนประถมศึกษาซึง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงงานพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารในประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลากว่า 30 ปี เพื่อให้เด็กและเยาวชนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ตลอดจนเด็กชาวไทยภูเขา และเด็กชนกลุ่มน้อยอื่นๆ ได้มีโอกาสเข้าถึงความมั่นคงทางอาหารและโภชนาการ มีสุขภาพแข็งแรง ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ สามารถพัฒนาตนเองให้เป็นคนดี พึ่งตนเองและช่วยพัฒนาชุมชน ทำให้ทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การทรงงานนั้นเป็นที่ตระหนักทั้งในประเทศไทยและจากองค์กรต่างๆทั่วโลก ในปี 2548 องค์การยูเนสโก ถวายตำแหน่งทูตสันถวไมตรี แห่งองค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ด้านการเสริมสร้างศักยภาพของเด็กชนกลุ่มน้อย ด้วยการศึกษาและการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม ในโอกาสนี้องค์การยูเนสโกจึงได้ขอพระราชทานให้ทรงนำองค์ความรู้ในการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารไปขยายในประเทศในแถบลุ่มน้ำโขงด้วย ในปี 2549 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินโครงการความร่วมมือการพัฒนาเด็กและเยาวชนในสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามขึ้น มุ่งเน้นสร้างความร่วมมือในการขับเคลื่อนการพัฒนาโภชนาการและสุขภาพอนามัยของเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานและรากฐานสำคัญของการพัฒนาศักยภาพด้านอื่นๆของเด็กและเยาวชน ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเด็กเยาวชนและประชาชนในเวียดนาม โครงการความร่วมมือดังกล่าวเพื่อพัฒนาภาวะโภชนาการและสุขภาพอนามัยของเด็กและเยาวชน นำรูปแบบการพัฒนาของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ไปประยุกต์ให้เหมาะสมตามบริบท สำหรับการดำเนินงานเพื่อเสริมสร้างโภชนาการและสุขภาพอนามัยของโรงเรียนในสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประกอบด้วยองค์ประกอบของการพัฒนา 8 ด้านที่เหมาะกับบริบทของโรงเรียนและชุมชนได้แก่ การเกษตรในโรงเรียน การจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร การจัดบริการอาหาร การติดตามภาวะโภชนาการ การพัฒนาอนามัยส่วนบุคคล การพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน การจัดบริการสุขภาพ และการจัดการเรียนรู้ด้านการเกษตร โภชนาการและสุขภาพอนามัย ตั้งแต่ปี 2549 ถึงปัจจุบัน มีโรงเรียนในเวียดนามเข้าร่วมโครงการ 6 โรง ในจำนวนนี้มีโรงเรียนที่เพิ่งเข้าร่วม 2 โรง คือโรงเรียนประถมศึกษานามเกือง จังหวัดลาวกาย และโรงเรียนประถมศึกษาเวียนเติร์ดท่าน จังหวัดกวางจิ ซึ่งในครั้งนี้จะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานของโรงเรียนทั้ง 2 โรง โอกาสนี้คณะครูจากโรงเรียนทั้ง 4 โรงได้กราบบังคมทูลถึงผลสำเร็จของการดำเนินโครงการตามพระราชดำริว่ารู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานความช่วยเหลือในด้านต่างๆ อาทิ อุปกรณ์การเรียนการสอน ยาและเวชภัณฑ์ หนังสือเรียนและเมล็ดพันธุ์ผัก ทำให้เด็กนักเรียนมีสุขภาพอนามัยแข็งแรง แจ่มใส มีอาหารกลางวันรับประทานถูกต้องตามหลักโภชนาการ โรงเรียนได้นำเงินพระราชทานไปทำประโยชน์อย่างคุ้มค่า เช่น สร้างหลังคาพื้นครัวและห้องอาหาร ทำให้มีห้องอาหารสะอาดถูกหลักสุขาภิบาล นอกจากนี้บางโรงเรียนได้รับพระราชทานงบประมาณในการสร้างอาคารพักนอนสำหรับนักเรียน พ่อแม่ไม่ต้องมารับส่งเด็กนักเรียน ทำให้เด็กมีเวลาพักกลางวันมากขึ้น ที่สำคัญโรงเรียนได้รับการสนับสนุนและช่วยเหลือเป็นอย่างดีจากทุกหน่วยงาน แต่บางโรงเรียนมีปัญหาอุปสรรคในการปลูกพืชผลทางการเกษตร เนื่องจากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย มีฝนตกชุกมากไป ทำให้พืชผักเสียหาย เวลา 16 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปจังหวัดลาวกาย เป็นหนึ่งใน 6 จังหวัดในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของเวียดนาม ตั้งอยู่ห่างจากกรุงฮานอย 272 กิโลเมตร การเดินทางจากกรุงฮานอยมาจังหวัดลาวกาย มีทางหลวงใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งถึง 4 ชั่วโมง จังหวัดลาวกายมีระบบคมนาคมขนส่งทางบกที่ดี และเป็นเส้นทางขนส่งสินค้าระหว่างประเทศในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงไปยังจีน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงตั้งพระราชหฤทัยมุ่งมั่น และมีพระราชอุตสาหะ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าของโรงเรียนต่างๆ ที่เข้าโครงการความร่วมมือการพัฒนาเด็กและเยาวชนในเวียดนาม แม้จะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลความเจริญ การเดินทางเป็นไปด้วยความยากลำบาก โดยทรงตระหนักว่าบทบาทในการพัฒนาเด็กและเยาวชนในประเทศเพื่อนบ้าน เป็นการสร้างประโยชน์สุข เพราะการศึกษาไม่ใช่การดำเนินงานที่มีผลประโยชน์ แต่เป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้แน่นแฟ้นเพิ่มขึ้น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงฮานอย สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม